สบายดีนอทุกคนน้อมื่อนี้สิพาไปเบ่งาภาพบรรยากาศอยู่แหล่งท่องเที่ยวอยู่นครอยู่ที่หลวงพระบางซึ่งว่าแต่ว่าวิดีโอนี้เขาไม่ได้ไปถ่ายเองเนาะมีคนเขาเจ้าไปเที่ยวแล้วส่งมาให้เบ่งพระเจ้าเดินทางไปด้วยรถไฟลาวจีนเป็นน้องซ้ายสุดที่เลิฟส่งมาให้เบ่งเป็นภาพบรรยากาศอยู่แหล่งท่องเที่ยวที่ว่งงามลาย ไปติดตามเบิง้งน้ำกันเลยไปกันเลยเนี่เป็นตอนเล่ามาคือรถไฟอยู่สถานีนคะรหลวงวิงจันทร์จะเดินทางไปหลวงพระบางโอ้ได้มาพักยุงแฮมหนี่ยทีก็ลูลาเนาะสะลอยน้ำงามไรกาบางตอนนั้นเป็นภาพล่วงตั้งถ้าเป็นล่วงนอนเนาะมันก็จะหินหน,นุ่มก่วงคนแต่ตอนนีน้บางตอนเป็นล่วงนอน,น ย๋ยวที่ตามเบงนึงกันีตาัดแก้วมองคุณเดอ้ออันนี้เดอ้อสำหรับมานั่งกินเข้าแล้วก็ ชมวิวน้ำตกบนะอ่าตกายไ้งามไยอยูย่นี่จนหนาวเลยใกล้น้ำตกโคตลมแหงอันนี้เป็นโต๊ะสำหรับคนที่จองไว้ละหนาวหนาว ตูปให้นั่งอีกโอ้ขนาดยังบนยางไปใกล้ยังหนาวทำนีแ้แหละนี่ยางไปใกล้ไปบอด้ยินเสียงทำที่บน่นี่ว้าวอันนี้เป็นแขกของเขาแล้วเนาะ โคตรหนาวเลย